มามานานแล้วอะค่ะ แต่ว่าเราก็ไม่สามารถไปเอาผิดอะไรกับเขาได้ เพราะว่าเอ่อดูเหมือนกับว่ามันเป็นเพจเป็นเพจที่เขาสร้างขึ้นมาแล้วเหมือนเอารูปเราไปแปะแล้วก็บอกว่าเราทำนั่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ส่วนตัวแบบหาหนทางไปจัดการกับเรื่องนั้นไหมจ๊ะ
ก็ ก็มีทางผู้ใหญ่ค่ะ ผู้ใหญ่ก็เอ่อไปปรึกษากันว่าจะทำยังไงดี แต่ว่าตรงนี้มันมันควบคุมไม่ได้แล้วมันเป็นในเรื่องของเทคโนโลยีด้วยอะไรแบบนี้ค่ะ มันมันแพร่กระจายไปเร็ว
เรา เราซีเรียสกับตรงนี้ไหมคะน้ำตาลที่แบบโดนเอารูปไปแอบอ้างไปขึ้นเพจ
ตอนแรกซีเรียสค่ะ เพราะว่ารู้สึกว่ามันเหมือนกับว่าละเมิดสิทธิส่วนบุคคลของเรา แล้วมันเป็นรูปของเราแล้วมันไม่มันไม่ใช่แบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเรารู้สึกว่าเขาเอารูปภาพของเราเนี่ยไปหาผลประโยชน์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าก็ให้ทางผู้ใหญ่เขาเขาดูในเรื่องนี้อยู่ แต่ว่าก็มีเห็นมีแจ้งในเรื่องของเอ่อกฎหมายกันอยู่อะไรเงี้ยค่ะ แต่ก็ก็คงยังไม่ได้ทำอะไร
อย่างพอรูปเราไปขึ้นแบบนี้หลายคนก็จะมองว่าเอ๊ะเราทำศัลยกรรมหรือเปล่าน้ำตาลยืนยัน
ก็ยืนยันเลยค่ะ จับได้ค่ะ บี้ได้ทาได้เลยค่ะ ไม่ได้ทำค่ะ ไม่ได้ทำไม่ได้ทำ
โอเค
ค่ะ
โอเคนะแล้ว
เหมือนโอเค
ฮะเรา
คำถามสุดท้ายค่ะ
แล้วทางผู้ใหญ่เขามีแบบว่าจะเอาเรื่องอะไร
ก็ทางผู้ใหญ่ก็มีเอ่อมีถามถามมาอยู่บ้าง เพราะว่าเขาเขาก็ไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ แต่เราก็อธิบายตามที่เราเห็นแล้วก็บอกเขาไปแล้วว่าเราพอทราบข่าวเรื่องนี้มาอยู่แล้วแล้วแล้วเราไม่สามารถทำอะไรได้
ตัวเราเสียเซลล์ไหมแบบเราไม่ได้ทำแต่โดนหาว่าทำ
โอเคนะคะโอเคนะ
ก็เสียเซลล์ค่ะ เพราะว่าเราไม่ได้ทำเราเหมือนกับว่าเขาเอารูปภาพของเราเนี่ยไปไปหาผลประโยชน์อะไรเงี้ยค่ะ
โอเคนะคะโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
แสดงว่ามีผลเสียเยอะใช่ไหมอะเราถึงได้แบบเออคิดที่จะดำเนินคดีหรืออะไรอย่างเงี้ย
ขอโทษนะคะ ขออนุญาตให้ผู้บริหารถ่ายรูปช็อตนึงนะคะ ค่ะ
อ่ะแป๊บนึงแป๊บนึงอ่ะเหมือนว่าเราส่งผลเสียกับเราเยอะใช่ไหมถึงแบบถึงขั้นจะปรึกษาผู้ใหญ่ดำเนินคดีเลย
เรียบร้อยนะคะ
ก็ใช่ค่ะ เพราะว่าพอพอข่าวออกไปแบบนี้แล้วเรายอมรับว่าเรามีการเปลี่ยนแปลงไปจากเมื่อก่อนจากที่แบบเมื่อก่อนเนี่ยอ้วนมาก แล้วตอนนี้เราพยายามลดน้ำหนักอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วมันทำให้เหมือนกับมีการเปลี่ยนแปลงยิ่งขึ้นแล้วเขาเหมือนกับว่าพยายามชี้ทางว่าเราไปทำแล้วเอาเราไปโปรโมทคลินิกของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเลยทำให้เราดูเสื่อมเสียและอาจจะหลอกให้ผู้บริโภคคนอื่นเนี่ยไปไปทำศัลยกรรมที่คลินิกของเขาได้
มีการติดต่อกันมาก่อนหน้านี้ไหมอ่ะ
มีค่ะแต่เขาก็ปิด Facebook หนีไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยค่ะเราแล้วเขาก็พยายามทำต่อไปเรื่อยๆซึ่งเราก็ไม่สามารถควบคุมอะไรเขาได้